ฝันเห็นรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปตลาดไปหันไปนี่บัดนี้พอดีมีเด็กน้อยแล่นมาชนมาหยังจังซี่นะมันก็
ฝันว่าจังไดก็ครับเอาบอกไม่เนี่ยผมเขาก็ตั้งกล้อง
อ๋อค่ะฝันว่าอันได้ขี่รถครับรถมอเตอร์ไซค์นั่นล่ะพอดีมีเด็กน้อยมาชนมาทักก็ว่าเห็นเลขท้ายมันงามมันหยังจังซี่นะ
อ๋อ
จ้าก็อยาก
ฝันเกี่ยวกับรถเฮาขี่
จ้าจ้าฝันเกี่ยวกับรถ947ค่ะ
อ๋อครับผมทะเบียนเพิ่น 947ว่าซั่น
จ้า จ้า
แต่ก่อนเพิ่นเคยฝันเกี่ยวบ่แต่ก่อนนี่
แต่ก่อนก็บ่ได้ฝันเกี่ยวดอกแต่ก่อนก็ได้นำเลขที่ของข้าก็มาจับเบิ่ง
โอ
มันก็มีเลขออกมาในท้องขี้ของข้านะ
้ งวด โอ้งวดนั้นได้ตัวใดครับงวดนั้น
งวดได้ตัวไหน30บ่
โอ้แสดงว่าเป็นคนมีเส้นมีคนมีดวงอยู่ได้ครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
ส่องเอาน้ำเขียนนั่นขาดกันยังได้ครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้วความฝันกาจะ
จ้า ก็บ่ได้
บ่แน่ครับก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะเพราะว่า
จ้าก็บ่ได้ซื้อหยังหลายเพราะก็บ่แม่นคนเล่นเลขเล่นหยังก็พอได้
อ๋อเฮา
พอซื้อ
ซื้อ
ก็ซื้อ
พอรุ่น
กับข้าว
พ่อกับเก้ากับปลายเนาะ
จ้าพอได้ซื้อได้ฟังได้หยังไป
เออพอได้ฟัง
ค่ะ
อืม <laughs> หลานหน่อยได้ปิดไม่ครับแล้วครับท่านผู้ชม ซื้อพอได้ฟังเนาะครับผมกะ
จ้าซื้อพอได้ฟังค่ะ
บ้านคุณนาเพิ่นกะอากาศลมรื่นดีดีครับท่านผู้ชมอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าเนาะ
จ้า จ้า ดูตามบ้านเฮาจังซี่แหล้ว
แต่ว่าตามตรงครับว่า974นี่ออกหูอยู่ได้เลข744773นี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นตัวเลขที่ รู้สึกว่าเห็นเรื่อยๆออกเรื่อย
ค่ะเลขมันงาม
ๆแม่น
เลขงามเด้
พวก74 73 นี่
947 ค่ะ
เห็นดู
ค่ะ
74 73
เล็กน้อยมาแล่นต่ำที่บ่
จ้า
มาแล่นต่ำ
เด็กน้อยผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ผู้ชายค่ะ
เป็น
ผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชาย
ผู้ชาย อืม
เล็กน้อยนี่ก็น้ำหนึ่งคือกันแน่เนาะ
อืม
ฝันได้จักมื้อแล้วครับคุณนา
ฝันได้มื้อสองมื้อล่ะค่ะ
ฝันได้มื้อ
โอ้มือสองมือนะคะเนาะ
สองมื้อเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็ลองให้ท่านผู้ชมมาลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าจังมันสิอันเข้าบ่เข้าก็บ่ฮู้กันแต่ก่อนของฝัน ว่าอันได้ไปสูบยาอยู่ถาดพ่อใหญ่นั่นออก 27ตรง
อืม
โอ
โอ
ๆไป้เบิ่งในถาดเพิ่น
้
ครับ
เอา
27มันบ่ได้ซื้อยังว่า
โอ
อยู่ในถาดก็มีเลขบ่
้
ในเลขมีอันนั้นมีเลขที่พ่อเขาเขียนไว้ระบุว่า
โอ
อันก็เฮ็ดถาดวัน้ที่เท่าใดเท่าใดน่ะ
โอ
ไป้เบิ่งว่า27บ่เจอประมาณได้หลายงวดแล้วล่ะ
อันนี้ความฝันความฝัน
โอ้ ก็บ่เบิ่ง
ในความฝัน
ครับครับ
ถ้าไปเบิ่งก็ของสิได้เนาะ
เออไปเบิ่งก็ของสิได้ก็ไปเบิ่งอยู่ก็ฮู้อยู่ว่า27นั่นบ่ได้ซื้อนะมันบ่แม่นคนเล่นเลขปานใดนะบ่ค่อยได้ซื้อ
เพราะว่า โอ้ โหคนบ่มักเล่นจังซี่ล่ะครับเพิ่นให้ครับท่านผู้ชม
ค่ะคนบ่มักเล่นถ้าแม่นผู้มักเล่นก็สิได้ติ100 200ก็ว่าจะแม่นมึงตัวเนาะพ่อใหญ่เลขก็บ่เลย จ้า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 
ปิดไมค์พ่อใหญ่แล้ว
นั่น
กดตรงกลางสินี่ครับ กดตัวนี้นี่ กดตัวนี้ครับ
นี่บอก
กดแชร์ครับ กดแชร์
มาว่าตัวนี้นี่
ตรงกลางค่ะ ปุ่มกลมๆ ตรงกลางอะนะคะ
นี่ เบิ่งผมของผมนี่ เบิ่งของผมนี่ นี่นะ นี่ นี่สิ
เดี๋ยวผมเพจให้นะครับ
หลานน้อยครับ หลานน้อยอยู่นำเนาะหลานน้อยมา
ครับผม
จ้า
อยู่นำกะ ก็ธรรมดาเล็กน้อยเนาะ ก็เห็นหยังแปลกๆ กะอาจจะจับสิบายสิดื้อ มาฟังใหม่เนาะ
บีบ
บ่ได้ชัดเจน มันเป็นคือกีบ เอาเข้าทางในก็ได้ครับผม เอาเข้าทางในก็ได้
เออ แนวนั้นนะครับ
ไปเห็น ไปโศกหญ้าให้เพิ่นซื่อๆ นี่บ่
โอ้ ไปอันในความฝันนั่นว่าไปโศกหญ้าอยู่ข้างทางเพิ่นน่ะนะ
โอ้ ในความฝัน
ค่ะ ในความฝันก็เลยว่ายามมื้อเช้ามาก็เลยย่างออกไปเบิ่งว่า โอ้ อีพ่อมาให้เลขบ่ ฝันว่าได้โศกหญ้าว่าซั่น โศกหญ้าในอ้อมธาตุเพิ่นนั่นล่ะ นั่นเฮ็ดอยู่หั่น นี่อยู่ข้างบ้าน
โอ้ เอาไปข้างบ้านเฮา
ค่ะ วันนี้พอดี ของบ่ได้ซื้อก็ออก 27 ตรงๆ
ครับ
แม่ผู้มักเล่นเขาเจ้าสิได้หลายเด้เนาะ
ค่ะผู้มักเล่นก็สิได้หลาย เขาเจ้าก็หาอยู่ พ่อใหญ่มาบอกเลขก็บ่ฮู้ซื้อเนาะ เขาว่า
แม่น
ก็บ่ได้ซื้อบ่บาท
ก็เป็นความจริงในอากาศจะบ่แม่นดอก 27 แต่ว่ามันเป็นความฝันคล้ายๆ เพิ่นมาสื่อสาร เพิ่นมาบอก
ค่ะ เพิ่นมาสื่อสาร เพิ่นมาบอก ในเขียนอยู่ข้างๆ นะ
แต่ว่าพอดีลูกสาวเพิ่นเป็นคนบ่มักเล่นเนาะ
จ้า
เพิ่นมักเล่นแล้วบ่ทนเอาครับ แต่ว่า จ้า เป็นคนที่ฝันแม่นอยู่
จ้า
แสดงว่าฝันแม่น
ค่ะ
ครับ ขนาดไปจับกินข้าวมาเบิ่งก็ยังได้ คนมีเส้น
โอ้ จ้า
จ้า ว่าซั่น จ้า โอ้ย จ้า
หลานบ่ครับนี่
จ้า หลานค่ะ
โอ้ ครับ หลานน้อย
หลานสาว สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
เอาครับ ท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
ตัวเลขเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาไปเบิ่งอยู่ทะเบียนรถที่ว่าคุณน้าเราฝันว่าเด็กน้อยผู้ชายแล่นตำครับผมเนาะ
จ้า
แล่นตำรถครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเพิ่นว่า
รถ รถอยู่ไสครับ
นี่รถอยู่ข้างบ้าน
โอ้ อยู่ข้างบ้านนี่บ่เป็นรถมอเตอร์ไซค์
จ้า จ้า มอเตอร์ไซค์ แต่ว่ารถถึงบ่ได้ขับโดนนั่นล่ะ น้ำความฝัน รถจอดไว้ รถของลูกชาย
โอ้
จอดไว้ได้เป็นปีแล้ว
จอดไว้เป็นปี
เพิ่นไปไสเจ้าของเพิ่น
แต่ของไปกรุงเทพฯ เฮ็ดงานอยู่ชล
โอ้ ไปเฮ็ดงานอยู่พุ้น
โอ้ ครับ ครับ ครับ
เนาะ
จอดไว้เป็นปีบ่มีไผขี่นี่ พอเทื่องอาจเพิ่นจะมาบอกก็ได้เนาะ
มันคล้ายๆ ว่าเป็น
แม่ย่านาง แม่ย่านางเขาเอิ้นเนาะ
เพิ่นมาบอกคล้ายๆ ก็ยังพอนั่นล่ะในความฝัน
โอ้
ครับ ไปเสียหญ้า ไปเห็นเลข 27 น่ะนะ
ครับ
ไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งพร้อมๆ กันครับ จ้า ว่าตัวเลขที่คุณน้าว่า 947 นั่นแม่นบ่ครับผม ให้ท่านไปพิจารณาเองเนาะ บ่แน่ได้ในหั้นอาจจะมีตัวในตัวเสื่องอยู่ในหั้นอีกก็
ค่ะ
แม่น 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 อาจจะเป็นซ่อนเลขก็ได้เนาะพอเทื่องเนาะ
แม่น คือของคุณป้าตอนอยู่แถวใกล้ๆ บ้านพ่อเทืองน่ะเห็นบ่
ครับ
ตัวเลขเพิ่นจะเสื่องไว้ทางในก็มีครับ
ครับ ท่านผู้ชม มาทางผีเด้อครับเด้อ
บ้านก็หกอยู่เด้อ
ครับ โอ้ ตอนนี้เป็นหลังครัวเพิ่นตัวครับ หลังครัวเพิ่นเนาะครับเนาะ หลังครัวของคุณป้าคุณยายเพิ่นครับผม คุณป้าเพิ่นครับ
โอ้ มันมาจอดนี่ไปพี่ครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ โอ้ย อากาศ
จ๊ะเอ๋
อยู่ทางนี้ครับท่านผู้ชม
อีหล่าเว้าเป็นแล้วบ่นี่ครับนี่
อุ้ย บักลูก
ใส่เลขตัวใด เลขตัวใดอีหล่า
ไหนรถคันไหนลูก
รถของพ่อใช่ไหม
นี่ นี่ ชี้เบิ่ง
รถพ่อหนูใช่ไหมนี่
นี่ โอ้
ใช่รถพ่อหนูไหม
รถอาวค่ะ
โอ้ อาว
จ้า รถอาว
โอ้ 947 947 เนาะพ่อเทืองเนาะ
เลขงามเด้ 947 เลขงาม
แต่ว่าคันแม่นคนแปลเป็นนี่เพิ่นก็แปลไปอีกแนวหนึ่งก็ได้เด้
เป็น 6 เนาะ เป็น 64 67
ก็เป็นแต่ว่า 7 ก็เป็น 1 ได้ค่ะ
ครับ ครับ
7 ก็เป็น 1 ได้
แม่นอยู่
ครับ
อาจจะเป็น
947 941 จังซี่นี่บ่
จ้า
เออ
แม่นอยู่
947 941 จังซี่นะ
นะคะ
คุณป้าอายุจักปีล่ะครับ
47 ค่ะ
โอ้ โอ้ย ถืกกับอายุตัวนี้
ตรงกันกับทะเบียนรถเลยครับท่านผู้ชม
โอ้
47
47 ปีครับ
อ๋อ เออ แปลกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
มันเกี่ยวกับรถอายุ
เพิ่นสิมาให้โชคเด้นี่
จ้า โอ้ย สิได้ซื้อคือกันล่ะนี่
ครับ
ก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเลขป้ายทะเบียนรถนะคะ
จ้า
947 นะคะ 7 ก็อาจจะเป็น 1 ได้นะคะ ก็เป็น 947 941 นะคะ
เดี๋ยวอมเจ้า
บ่ซ้ำนำนะคะ ก็เอาสมุดปากกามาจดไว้ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าก็ถือว่าเลขสวยนะคะ ไปตัดเล่นก็น่าจะแค่หกชุดเองนะคะท่านผู้ชมเนาะ ไม่เยอะนะคะ หกชุดนะคะ ก็แต่ว่าถ้าใครที่อาจจะไม่ได้ชอบหรือว่าชอบดูผ่านๆนะคะ ก็ดูเพื่อความสนุกสนานได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ไม่ว่ากันนะคะ นี่นะคะ 947 หรือว่า 941 นะคะ ก็ลองแปลลองพิจารณากันได้นะคะ เพราะว่าในบางพื้นที่หรือว่าบางคนบางท่านนะคะ อาจจะแปลตัวเลขไม่เหมือนกัน คิดเห็นตัวเลขไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้
ครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทงกะสิสรุปตัวเลขให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เลขป้าหมอนเนาะครับเนาะ เลขป้าหมอนเด้อครับเด้อ ทะเบียนรถเพิ่นครับ ทะเบียนรถเพิ่น 947 947 เด้อครับเด้อ ไปตัดหน้าตัดหลังกันเล่นเนาะครับเนาะ ไปสลับหน้าสลับหลังกันเด้อครับเด้อ 94 49 47 74 ก็ได้เนาะครับเนาะ ซึ่งเพิ่นฝันเกี่ยวแก่กับทะเบียนรถเพิ่น จอดไว้จนเก่าจนฮ้างจนแมงมุมเจาะเบิดแล้วล่ะครับผม มีแต่ใยแมงมุมขึ้น 947 947 ครับท่านผู้ชม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทงกะสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ ให้มีโชคมีดวงเฮงๆ รวยๆ ด้วยครับเด้อ 947 947 74 74 47 94 49
ไปอาจารย์บ้านเขาอยู่บ้านหน้าบ่ บ้านเขา
หน้าปางนั่นบ่
เฮ็ดนาปัง เป็นนี่ มีนาติดหวยติด
อ๋อ ได้สูบน้ำเอา อ๋อ ดีนะเนาะ
อุ้ย เท่
ม่วง
เอาไว้ใต้ เอาไว้
แม่น มีไอ้สนใจจะตัวบ่ดูแล
มีแต่ปล่อยมันตามธรรมชาติ
โอ้ย
ดูแลเป็นบางครั้งคราวก็พอ ดูแลดีมากๆ ต้นบอน อันนั้นนะวะ ต้นบอน